เจ้าอยู่ดิ
ครับไม่ต้องเดี๋ยวผมชี้เฉยๆครับ
ค่ะ
ชี้เฉย
ว่ากันอวยนำอาจารย์
โน่นนะครับ
มันว่ามันโต
สามารถ
ครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ตรงโน้นนะครับ เป็นศาลาหลังเก่า ที่พระอาจารย์เขาไปนอนอยู่นู้นแล้วผมเดินทางมาคืนแล้วก็มานั่งสมาธิที่ เมรุนี้นะครับ เนี่ยหน้าเมรุนี้
อื
ตั้งแต่
ม
จุดเริ่มแรกนะครับ
นี่ล่ะเมนเด้ออาจารย์สมานมานั่ง
นี่นะครับที่จุดเริ่มแรกว่า เป็นชื่ออาจารย์ สามารถมาแบบไหนนะครับ นี่นะครับเกิดมาแบบนี้ที่ผู้คนเขาก็เลยเรียกติดปากมาเลยเป็นอาจารย์สามารถ
อ๋อ ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ที่มาของคำว่าอาจารย์สามารถบ่ครับ
ครับผมครับ
ได้ยินว่ามีดีมีเด็ดแน่นอนก็เลยรีบเลยนี่
ครับ ครับ มีดีมีเด็ดเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวความฝันก่อนครับ ความฝัน
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะอาจารย์
อ๋อ
ความฝัน
สามารถขอถามก่อน ตอนมองมาเห็นไปอยู่ตรงนั้นเกิดมีอะไร
อ๋อผมไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นครับเพราะค่ำนี้ผมจะ ได้ไปจุดธูปจุดเทียนตรงที่ เป็นพระอาจารย์องค์ที่เขามาก่อสร้าง วัดนี้เป็นองค์แรกครับ แต่เขาก็
ค่ะ
มรณะไปแล้ว
มันคืออะไรตรงนั้นน่ะอาจารย์
เป็นที่ประชุมเพลิงท่านพระอาจารย์ครับ
อ๋อเพิ่นเลยหมายไว้ประมาณนั้น
องค์นี้ครับว่าตรงนี้ครับ เข้าไปดูได้ครับข้างในก็ไปเขี่ยดูก็กระดูกผมหยิบขึ้นมาไว้บนนั้นสองสามชิ้นอยู่
เอ้าเพิ่นบ่ได้เก็บอัฐิ
เนี่ยตรงนี้
ตา
เก็บ
เก็บครับนู่นเขาเอาไปไว้นู่นแล้ว
บ่ดี
เดี๋ยวก็พาไปดูอัฐิ
นี่ว่า
อ๋
ตรงที่นั้นก็ได้
อาจารย์
อ
ตาบ่ดีคืออาจารย์ไปเบิ่งก็บ่เห็นหยังดอก
ครับ ครับ แต่
อาจารย์ที่เพิ่นว่าให้แม่นๆนั่นบ่
เอามาทางใดนี่
มันมีสามประตูคุณแม่
ไม่ใช่ครับ
เข้าประตูเฮา
<laughs> เข้า
อันนี้
หมอเฮา
ประตูที่
องค์แรก
เคยเข้า
สอง
นี่
ประตู
เดี๋ยวมาเห็นอยู่อันรถคันนี้แต่ว่าห่างกัน
องค์แรก แล้วองค์ที่สองที่ มรณภาพอยู่ที่กุฏินั้น
บ่รู้ไปเข้าประตู
อื
เขาเป็นเครือญาติของผม
ม
โอ
เป็น
้
พี่น้องกัน ครับ เขาก็เลยมาเป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง
โอ้
ครับ อยู่ที่นั้นที่กุฏิเฮียน ทีนี้ผมก็เลย นอนคิดเมื่อคืนโอ้เป็นยังไงก็ต้องมาบอกกล่าวมา ท่านพระอาจารย์ก่อนทีนี้ ก็เลยให้อยากจะข้ามหน้าข้ามตาเขาเดี๋ยวค่ำนี้ก็จะมาจุดธูปจุดเทียนปุ๊บ แล้วก็
อ๋อนึกว่าจะขอกลางวันแสกๆเนาะ
เดินพาเดินเข้าไปนู้นเลยไม่ ใช่ครับ
ตอนนี้เอาความฝันไปก่อน
ครับว่าตอนนี้ความฝันก่อนครับ
แต่ว่าพิธีก็ยังเป็นเวลาเดิมเหรอคะ
เวลาเดิม
ครับเวลาเดิม
อ๋อแก้ข่าวเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเฮาบ่รู้เนาะ
เฮาบ่รู้ไอ้จุด
ครับ
ของอา
หมายว่าอาจารย์สามารถนี่
รายละเอียด
เพิ่นว่ามาด่วนก่อนเที่ยงก็
ครับ
เออ
ฟ้าวมาโลด
มาด่วน
<laughs> เพราะว่ามันก็ก่อนเที่ยงอีหลีเนาะ
ครับ
แม่น
ครับผมก็เลยมาเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อนจุดแรก
ที่แท้อาจารย์สามารถจะ
มาเล่าฝัน
เล่าฝัน
พา
ครับความฝัน
อ่า
แล้วก็พามาดู
ครับ
อะไร
มาดู
ต่างๆ
อะไรต่างๆ บริเวณภายในวัดนี้
ให้เว้าง่ายๆคือมาเห็นตอนกลางเว้นไว้เพราะว่าตอนกลางคืนเรามองบ่ออก
มาเห็น ครับ ครับกลางคืนก็ไม่รู้ว่า
อาจารย์
แล้วก็
จุดไหนตรงไหน
มีเลขในดินี่ มาเบิ่งกลางเว้นไว้นี่กลางคืนเพื่อนแล่นจึงบ่หลงทางบ่
ผมไม่วิ่งครับผมไม่วิ่ง
ก็เห็นบอกว่า วันที่9มีอะไรนะคะอาจารย์บอกบุญด้วย
เป็น
โอ้วันที่ 9นี่เป็นบุญ
เนาะ มื้อนั้นที่เราหลงสิย่างมานี่
ไอ
โอ้
บุญอะไรเนาะบุญกฐินหรือไงออกพรรษาเนี่ย
ค่ะ
บุญกฐิน
อยู่ที่วัดนี้
ครับแต่เขาจัดอยู่ในบ้านครับแต่วัดนี้เขาก็ ร่วมบุญแต่เขากองบุญเขาจะจัดอยู่ที่
อ๋ออยู่ที่บ้าน
ครับในบ้าน
จะมีเจ้าภาพ
ครับ
แล้วก็ค่อยแห่มาที่วัดใช่ไหมคะจะมาถวายที่วัดเนาะ
ครับ ครับ ครับมาถวายที่วัด ตอนเช้าแล้วก็วันที่10หรือไงเขาจะมาถวาย
อ๋อ ค่ะ
นี่นะครับตรงนี้ละเป็นที่มาที่ ผมเห็นเลขเห็นหวยดีก็เลย
อ๋อก็เลย
พามาจุดแรกก่อน
อ๋อเมื่อก่อนก่อนที่จะที่คนรู้จักอาจารย์สามารถก็เริ่มจากจุดนี้
ครับ ครับเริ่มจากจุดนี้เลยนี่
โอ้
จุดนี้เลยครับ <laughs> ก็เลยพามาจุดนี้
จุดแรกที่
ทีนี้ก็ เลยเดี๋ยวค่ำนี้ก็จะมาจุดธูปจุดเทียนบอกท่านพระอาจารย์เขา
ก่อนที่จะไปทำพิธี
ก่อนพิธีจุดนี้ก็จะ
หม้องเราสิหลงย่างมามื้อนั้นตอนนี้มนทกะ
พาเดินไป
อาจารย์บอกครูบาอาจารย์บอกกล่าวเจ้า
ครับ ครับมาบอกกล่าวท่าน
อาจารย์ที่ ก่อสร้างวัดนี้
ครับ มาก่อสร้างวัดนี้ ก็ถามคร่าวๆผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่า
ค่ะ
ตั้งวัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500เท่าไหร่20หรือไงเนี่ยได้ยิน ผมที่ถามผู้เฒ่าทางนี้ ก่อนหน้าผมมาแต่ผมเดินทางจากบ้านมาอยู่อีสานนี้พ.ศ. 2535 <laughs> มาอยู่อีสาน
ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับก็เลยเป็น
ปกติอาจารย์คนจังหวัดไหนครับ
ผมคนจังหวัดราชบุรีครับผมจังหวัดราชบุรี อำเภอบ้านโป่ง
คนลาดลี
ก็ต้องฟังเสียงแอดมินเสียงอาจารย์
ความสามารถ
ครับ
ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าแอดมินไม่ถามอาจารย์
มาจากราชบุรี
ครับ
ย้ายมาอยู่อีสาน
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะเป็นการพูดคุยกันนะคะ
ผมก็ <laughs> นี่นะครับ ผมมีแต่ทำพิธีอย่างเดียวพูดไม่ค่อยเก่ง
มัน เขาบอกว่าได้ยินแต่เสียงแอดมินอยากฟังเสียงอาจารย์ไม่อยากฟังเสียงแอดมิน อันนี้เป็นช่องของแอดมินนะคะถ้าไม่มีแอดมินเจ้าของช่องก็ไม่มีอาจารย์สามารถนะคะ
อ๋อครับครับ ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณมากเลยครับหลายๆช่องที่มา
อาจารย์สวัสดีครับ
นี่แหละครับเป็น
ตัวจริงเสียงจริงนะ
เดี๋ยว ผมจะพาไปดูที่กุฏิ หลังที่สองนี้เฮียนที่ผมเคยโดนผีอำนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนี่นะครับ กุฏิที่สองนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่หน้าตาของอาจารย์ที่ผู้สร้างวัดนี้อยู่ที่เจดีย์นี้แต่ผมไม่ให้ถ่ายรูปท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ให้ถ่ายรูปให้ เป็นสื่อกลางนี่ดูเฉยๆแต่ไม่ให้
ไม่
รูปเข้า
ออกสื่อ
ต้องออกสื่อ
ใน
ไม่ต้องออกสื่อ
ครับไม่ออกสื่อ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู
อาจารย์ ตรงนั้นขอถามอีกที
ครับ
ตรงนั้นอะไรครับ ตรงนั้น
ตรงนั้นที่ประชุมเพลิงของอาจารย์ครับผู้ที่มาสร้างวัดนี้ครับที่ประชุมเพลิงตรงนี้
หลวงพ่อเหรอ
ครับเป็นหลวงพ่อ ที่แรก
เจ้าอาวาสไหมที่
ครับเป็นเจ้าอาวาสครับผม
อ๋อ
ทีนี้พอเจ้าอาวาสองค์ที่สองนี้ก็เป็น พี่น้องผมนี่นะครับที่ว่าอยู่ในกุฏิเฮียนนี่ที่เขาเสีย
อ๋อที่เราไปขอ
ครับที่เขามรณภาพอยู่กุฏิเฮียนนั้น
ค่ะค่ะ
ครับ ตรงนี้ทีแรกเขาประชุมเพลิงใหม่ๆเขาเอาน้ำรดน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วของพอนี้ผม ว่าเอาอาจารย์ผมขอของดีมั่งผมมาเขี่ยผมก็ได้ผ้าเหลืองของท่านนะครับอยู่ใต้สุดเลยตรงดิน
ที่ยังไม่ไหม้ใช่ไหม
ก็ไม่ผมก็เก็บไว้อยู่ครับนี่
อ๋อค่ะ
อยู่กับตัวผมนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไม่มีโกหกนะครับผมนี่เอาจริงเข้าจริง เข้าถึงสถานที่จริงแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับเป็นชายพระเหลืองของท่านนะครับผมได้อยู่ใต้กองวอนสุดเลย
ค่ะ
เขี่ยขึ้นมามันก็ไหม้กรอบๆไปหมดแล้วทีนี้เหลือผมก็ เก็บไว้เลย
เอาใส่กรอบ
อืม
<laughs> ใส่กรอบไว้เลยนี่นะครับ
ไว้เลย ค่ะ
แบ่งได้นะครับ
<laughs>
<laughs> ครับสนใจเดี๋ยวก็
อาจารย์ครับ
ครับผม
ปกติได้มาขอท่านกี่งวดนะครับ ตรงจุดนี้
ตรงนี้ผมขอ7 งวดครับ
ครับ
เข้ามาแล้ว3ทีนี้งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 4ครับงวดที่4ถ้าเข้า
วันที่สี่
ขอ 7 งวด
ตอนนี้ขอมายังครับ
ขอแล้วครับผมเข้ามาแล้ว3อ๋อนี่ยังครับค่ำนี้ครับ
คืนนี้เหรอครับ
ค่ำนี้ก็จะเริ่มพิธีประมาณ2 ทุ่มเสร็จๆเป็นต้นไป
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็
คืนนี้จะขอสามตัวใช่ไหมอาจารย์
ครับขอ 3 ตัว2 ตัวได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
10
สองตัวได้มาแล้ว
ครับหยิบสลากกินแบ่งไว้เลย
อืม
<laughs> รีบนะครับ รีบหยิบไปเลย
สองตัวนี่เราขอวันไหนนะคะอาจารย์
2 ตัวนี้ หวยออกวันนี้
ตอนเย็น
ครับตอนเย็นผมมาเลย
ก็คือวันที่หนึ่งต่อ
วันที่
ครับที่ 1ต่อเลย
เลย
<laughs> ครับผม
อ่า
ทีแรกผมก็ว่าจะมาโอ้แสดงความดีใจตรงที่กุฏินั้นผมก็เห็นโอ้เอาสื่อกลางมาหลายๆช่องผมก็เลย ขอเลยทำพิธีขอเลย
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ครับก็ได้10
อันนี้คือสองตัวที่เราได้ไป
ครับ2 ตัวครับ ทีนี้ ผมหลังจากขอติดแล้วที่กลับไปบ้านไปนอนฝัน
ค่ะ
เขาก็บอกในความฝันมีคนตะโกนบอกว่าอย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วย อย่าลืมออกสื่อนะทีนี้
อ๋อ ตัวที่จะปล่อยเนี่ย
ครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ตัวผมฝันนะครับ
ครับ
อ๋อเป็นความ
เป็นเลขฝันของ
ครับเป็นเลข
ฝัน
อาจารย์
ฝันเป็นเลขฝันครับ
ครับครับ
เขาก็ว่าอย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยทีนี้7นะอย่าลืมเขาว่าอย่างนั้นทีนี้
อื
อ๋อเจ็ด
<laughs> ครับ
ม
ตัวเดียว
เขาจะตัวเดียวครับในความฝัน ทีแรก
เขาตามไปบอกถึงบ้านเลยเหรออาจารย์
ครับ
อาจารย์ฝันแล้วบ่
เขาว่าอย่าลืมตัวนี้ด้วยทีนี้เขาตะโกนบอกเสียงดังเลยครับ ผมก็จ้องฟัง เขาว่า7นะอย่าลืมทีนี้เอา
อืม
<laughs> นี่แหละครับแต่ก็แม่นนะครับเพราะความฝัน งวดที่
ว่าที่ผ่านมา
0นะครับ078ผมฝันว่ามีคนมาพาผมไปนั่งรถไปแล้วก็สะพายถุงย่ามไป เหมือนสถานที่หนึ่งนะครับเหมือนเป็นห้องเป็นอะไรใหญ่นี่ เขาก็ว่าเอาเดี๋ยว2 คนนั้นไปรอนู้นก่อนรออยู่ห้องนู้นก่อนเอาคนนี้เขามาแล้ว ให้เขาเข้ามาหาก่อนทีนี้ ผมก็ได้
ค่ะ
ตั้งอยู่ทีนี้เขาก็บอกว่าเอานี้ไปทีนี้เขาก็ให้ตัวเลขตัวใหญ่เลยครับเป็นตัวใหญ่ผมก็เอามาใส่ถุงย่ามเลยในความฝัน ทีแรกก็เอา 0มาก่อน
อืม
ใส่ผมก็ใส่ไว้ แล้วก็เอา7มาผมก็ใส่ไปอีก
อืม
เอา8ใส่ไว้อีกทีนี้ผมก็ในความฝันทีเขาก็ พาผมกลับบ้านมาสะดุ้งตื่น
พาไปเอาเลขแล้วก็
อืม
ครับพาไปเอาเลข
พากลับมางวดที่แล้วเนาะ
ครับผมงวดที่แล้วก็เข้า
งวดที่ผ่านมา
ตรงๆไม่ได้กลับ
78ครับตรงๆ
ก็
เลย
ครับ
เป็นความฝัน
ความฝันครับแต่ตัวนี้ความฝันก็ตัวเดียวนะครับเลข7ที่ว่าเขาว่าอย่าลืมตัวนี้
ค่ะ
อ๋องวดวันที่16
<laughs> ครับ ครับวันที่16 นี้
งวดวันที่ 16นี้ได้มาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับได้มาแล้ว7ในความฝันตัวเดียว
แต่อันนี้เป็นความฝัน
ครับความฝัน แต่เลขที่
เล่าความฝันหรือยังเนาะ
หลังจาก หวยออกปุ๊บตอนเย็นผมมาขอที่นั่นก็ได้10 10ตัวเดียว
ไม่ใช่เพิ่นเอา สามตัว มันเพิ่นให้มาใส่สามตัว
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วแต่ FC ครับเนี่ยถ้าเอา7มาตัวเดียวนี่เขาบอก
ต่องวดได้ 10 ความฝัน7
ตอนที่อาจารย์สามารถทำพิธีได้10เป็นยังไงคะ
โอ้หลังจากนั้นก็ดูในคลิปก็หมาหอนเลย
เห็นร่างแบบไหน และ
หมา
ตอนที่นั่งสื่อตัวเลขมายังไงคะ
อ๋อตัวเลข แบบคุยไปมันก็เหมือนยังไงเดี๋ยวเขาก็จะว่าโอ้ไอ้นี่โอ้อวดเกิน <laughs> ไม่ใช่โอ้อวดนะครับมันเป็น อันนี้ภายในตัวในจิตใจของผมความเชื่อของผมเอง
ค่ะ
ทีแรกมันจะเกิดแบบสมมุติเราหลับตาแบบนี้ปุ๊บ ลองหลับตาดูก็ได้ครับใน
ค่ะ
นิมิตตาเหล่านี้มันจะเกิดเป็นแสงไฟเล็กๆขึ้นมา
ค่ะ
ที่เราหลับตานี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็มันจะเป็นแสงถ้ามันจะเป็นตัวไหนตัวนี้มันจะเป็นแสงเลย ทีแรกก็จุดกลมๆมันก็ขึ้นยาวออกยาวออกที่ผมอันนี้ตัวแรก ตัวที่สองนี้ก็จุดเล็กๆจุดเล็กๆแต่ไม่อันนี้มันจะค่อยขยายขยายขยายขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะ
ค่ะนี่คือ
ที่
ที่มองเห็นนะครับ
ครับที่มองเห็นแบบนี้เลยมันจะขึ้นจุดนิดเดียว
ต่องวด
นี่นะครับที่ใน อันนี้ของผม
อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงอย่างนี้
ที่มาของ10
อะไรครับ
ที่เห็นอย่างนี้คิดว่าเป็นยังไง
แต่เป็นหนึ่งครับตัวนี้
หนึ่งเหรอครับอืม
หนึ่งแล้วตัวนี้มันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นศูนย์นี่แหละที่ ผม หลังหวยออกปุ๊บแล้วตอนเย็นมาเลย
ครับ
เลขเข้าแล้วผมก็นึกว่าเอาจะมาแสดงความดีใจ ทางกุฏิจะมาจุดธูปจุดเทียนบอก ผมก็เห็นเอา ทางสื่อกลางเข้ามาหลายคนหลายช่องผมก็เลยเอ้าไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอต่อเลย
ก็เลยได้
<laughs> ก็ได้ 10ครับ
ครับ
เลขที่ขอต่องวดก็คือ10เนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับได้ 10
ถ้าเลขความฝันของอาจารย์นะครับเราจะไปจับใส่ยังไงครับเนี่ยเจ็ดตัวเดียวเนี่ย
แล้วก็ 7ตัวเดียวนี่ก็ลองเอาไปใส่กับตัวนี้ก็แล้วแต่ FC ครับผม
อาจารย์ฝันว่ายังไงคะอาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมที่ว่าฝัน
ไม่
ได้7 มาตัวเดียวเด้
งวดนี้
อ๋อฝันงวดนี้
อพี่น้อง
เดี๋ยวเอางวดที่ว่าฝันเห็น นางรำก่อนดีกว่า
ค่ะ
อ๋อมีฝันก่อน
มีฝันก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ ฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เอาที่ก่อนนู้นนะครับ ก่อนนี้ผมฝันว่าเดินไปทีนี้มีเหมือนคนมาลำบวงสรวงนี่แหละครับ ประมาณ 6-7 คน 6-7 คนลำจะอยู่ด้านข้างนี้3ทางนี้3แล้วก็อยู่กลางนี้คนหนึ่งนะครับ อยู่กลางนี้คนเดียว
ยับกันยับน้ำได้บานคัน
ครับ อยู่กลางคนเดียว
ยับได้ล่ะ
อยู่กลางคนเดียวทีนี้เขาก็นอนลงเลยครับนอนลงคนที่3คนข้างนี้เขาก็ยืนอยู่ กลางนี่นอนแต่ขานี้ ยืดออกนะครับยืดออกทีกลายเป็นงู <laughs> ครับยืดออกกลายเป็นงูเลยนะครับผมก็ยืนดูเอ้า เขาแสดงอภินิหารอะไรทีนี้พอกลายเป็นงูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนี่นะครับส่วน ส่วนตัวข้างบนนี้เขาก็ฟ้อนรำเฉย
ค่ะ
แต่นี่เป็นงูนะครับ <laughs> นี่นะครับ เขาก็ฟ้อนรำขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็นางรำก็ประมาณ6-7 คน 7 คนนี่นะครับ ก็เป็นที่มาพอวันนั้นพอดีผมก็ไปคำชะโนด แต่ที่หนึ่งที่กล้าเขาพาไปนะผมไม่เคยไปนะครับ พอดีไปก็เห็นพญานาคแล้วก็มีตัวเป็นคนนู้ไปเห็นก็ขนลุกอ้าว
มาในฝัน
<laughs> ครับผมไม่เข้าไปสักทีเป็นที่อะไรนะ
ศาลเก่า
เป็นศาลเก่านั่นแหละครับ ผมไม่เคยเข้าไปสักทีพอดีกล้าพาไปวันนั้นโอ้ยขนลุกเลยเอามีจริงเหรอแบบนี้
มาในฝันเลยใช่ไหม
ครับแบบในฝันเลยทีนี้ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ
เสียงอย่างที่เสียงห้อง
เสียงฝนตกบ่
เสียงหลังคา
เสียงหลังคา
โอ้
นึกว่าเสียงคนแรง
เมื่อคืน
ตกใจเหมือนกันนะเสียงดังแปลก
เสียงดังแปลกมาก
ต้นไม้คือบ่ขยับนะ
ต้นไม้ไม่ขยับหรือฝนตก
แดดบด
สังกะ
สังกะสี
สังกะสีลันสังกะสีลันนะคะพี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้าเพิ่งมา
ครับเพิ่งมา
ฟังบ่ทัน
เอาฟังไม่ทัน
จ้า
ฟังอีกรอบด้วยพี่น้อง
ยังบ่ทันเว้าดินี่
บ่
นี่จะฟังน้ำกันคือกันเนี่ยเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ถึงเมื่อคืนแล้ว
คลิปเมื่อคืนนี้นะครับไม่ใช่คลิปครับความฝัน เมื่อคืนนี้ผมก็ฝันแปลกๆก็ฝันว่าทีแรกก็ได้ยินเสียงแมวร้องอุ้ยดังมากเลยครับ
อาจารย์เมื่อคืนไปนอนอยู่ไสผมเห็นอยู่ในคลิป
เมื่อคืนผมอยู่งานครับทำงานกู้ชีพกู้ภัยอยู่อบตครับ
คิดว่านอนอยู่ในวัดนี่บ่แม่นโอ้เห็นอยู่ในคลิป
กู้ภัยพอดีออกเวรเมื่อเช้านี้
คลิปเก่าเหรอ
ไม่เก่าครับคลิปใหม่คลิปใหม่เมื่อคืนนี้แหละครับ
เหรอ
ครับเมื่อคืนนี้เลย
แต่ได้ยินเสียงหมาหอน
ไม่ใช่นอนอยู่ที่ทำงานครับที่หน่วยกู้ภัย
ที่สำนักงาน
สำนักงานกู้ชีพกู้ภัย ผมก็เลยอ้าวถ่ายไว้ก่อนนะหมาหอนเนี่ยผมก็
หอนเป็นตาย่านนี่หรือ
ครับก็เลยออกงานเมื่อเช้านี้ก็เลยเอาวันนี้ก็นัดด่วน
เดี๋ยวมาฟังความฝันของอาจารย์
ความฝันช็อตที่สองนะครับความฝัน ฝันจริงนะครับ ผมไม่ใช่โกหกนะครับ ไม่เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแต่งนะครับ ฝันว่าเสียงแมวร้องอุ้ยอยู่ไกลๆที่ผมค่อยๆย่องไปย่องไปทีนี้ไปเห็นแมวมุดเข้าไปในโพรงนะครับโพรงท่อนไม้ ติดอยู่ครึ่งตัวหัวเข้าไปแต่เหลืออยู่ทางด้านหลัง
ค่ะ
ทีนี้ก็มีไก่ตัวหนึ่งนะครับ ไปจิก ทีแมวมาถึงร้องดังทีนี้ผมก็ค่อยๆไปจับไก่จิกมือผมทีนี้ก็เลยถอยออกมาประมาณ2 ครั้งหรือ3 ครั้งนี่ผมก็เลยเอ้าจิกก็จิกผมยืนเชียร์เลยทีนี้เอาเลย <laughs> ยืนเชียร์เลยไก่ตัวนั้นทีนี้นี่นะครับก็เป็นที่มาของความฝันแบบนี้แล้วแต่ฝันแปลกๆครับ <laughs> ไก่จิกหลังมือผมนี่แหละครับ ผมก็ถอยมือออกมาถอยไปถอยมาก็เอาเลย ผมยืนเชียร์เลยทีนี้เชียร์ไก่จิกแมว
ถ้าฝันลักษณะนี้
ครับแล้วแต่นี้ให้
อาจารย์สามารถตีเป็น
ผมไม่ตีดีกว่าครับให้ FC ดีกว่าพอตีไปแล้วมันจะ
มีทั้งไก่ทั้งแมว
ไก่จิกหลังมือครับ
ไก่เก้า
เป็นเก้า
ผมจะไปจับไก่ออกจากแมวนี้ มันจิกมือผมเดี๋ยวผมก็ถอยออกทีนี้
579 975
แมวด้วย
ถอยออกทีนี้
แมวเก้าชีวิต
แมวมันก็ร้องอยู่ทีนี้ ผมก็เอาสะดุ้งตื่นมาเอ้าฝันนี่แต่ผมก็สังเกตดูฝันแม่นนะครับ ฝันแม่น นี่แหละต้นเหตุที่ผมนั่งสมาธิเห็นนู่นเห็นนี่นี่ผมมาเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ จากเมน
อืม
จากเมน ถ้า FC อยู่ทางบ้านบ้านอยู่ใกล้วัดอันนี้ก็ลองดูก็ได้ครับข้ามมาก็มาจุดธูปจุดเทียนแล้วก็
พี่น้องข่อย
อาจารย์
ให้อาจารย์ลองผู้เดียว
ถ้ามานี้ผมขนาดมาทีแรกนะครับ ใจนี้โอ้ยเต้นตุบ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 ทำยังไงจะให้ใจเรานิ่งได้
ไปเฮ็ดไปสร้าง ซอยเพิ่น
นี่แหละครับ ลองดู
ไปลองนะคะ
ลองดู อย่าให้ใจเรานิ่งได้เรา
ลองไป
ต้องมาลองนั่งดู
อืม
เอา
อยู่บ้านใกล้วัด
เอาถามกล้าดู ที่ว่ามานี่มาเจอเหตุแบบไหนที่ว่ามาเห็นกับตัวนะ
เคยมาขอถูกสามตัวตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีใครพามาผมก็ไม่มาเลย
อ๋อที่ไม่ใช่ที่ว่าไอ้ที่ว่าโต๊ะไปได้นะ
มันมีโต๊ะตัวหนึ่งใหญ่ ๆ อยู่ตรงนั้นอ่ะ
โต๊ะเลื่อนได้
มันเลื่อนได้
โอ้นั่นแหละครับ
มันเลื่อนได้ตัวนั้นน่ะมาสองคน
ครับ
กล้ามาอยู่มาสองคน มานั่งเอาตรงนั้นวันนั้นถูกสามตัว
ครับ
แต่งวดถัดมาไม่มีใครพามาเลยไม่มา
เลยไม่มา
แสดงว่าเจอนะนี่
ตั้งทูบปุ๊บลมออกมานู่นลมออกมาจากข้างในประตูอะ
ค่ะ
ลมออกมาเลยอะแล้วก็โต๊ะเลื่อนได้อะ
ครับใช่
ที่นี่เฮี้ยนจริง
แรงมาก
โต๊ะมีขา
ก็มองเพิ่นเนาะ
ครับโต๊ะมีขาแล้วเลื่อนเลย
อันนี้ก่อนนู้นเป็นศาลาให้เป็นครัวเก่านะครับ
แสดงว่าที่นี่เฮี้ยนมากนะคะ FC
โรงเย็นนี้ไปได้ ตั้งแต่ท่านพระอาจารย์เขายังอยู่นะครับก่อนเขาอยู่องค์เดียวผมเลยมานอนเป็นเพื่อน
ค่ะ
กลางคืนเสียงอาจารย์อะไรดังอยู่ในโรงครัวนี้ค่อยไปดูกันนี้ไฟส่องไปโรงนี้ไปจึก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 นี่แหละครับ เยอะของดีๆแปลกๆเพราะผม ประสบมากับตัวอยู่ที่นี้ครับ รู้หมด เดี๋ยวผมจะพาไปดูกุฏิไอ้ที่ว่าหลวงปู่มรณภาพอยู่ที่นั่นก็มีที่ผมโดนผีอำขยับตัวไม่ได้เลย ขนาดผมพระเต็มคอนะครับ
พี่เฮียนเนาะค่ะอาจารย์นี่
ครับ
ก็ยังโดน
ครับ
เฮียนมากนะคะ
สำหรับความฝันของอาจารย์ที่เขามาบอกตัวเดียวเลยนะครับ
FC
ครับตัวเดียวเจ็บตัวเดียว
เขาบอกว่าอย่าลืมเจ็ด
ครับ อย่าลืมตัวนี้นะ อย่าลืมตัวนี้นะตะโกนดังทีนี้อย่าลืมเจ็ดด้วยนะทีนี้เขาว่าอย่างนั้น
หลังจากที่อาจารย์มาทำพิธีขอได้
ครับ มาทำพิธี
10ใช่ไหม
ครับได้10
แสดงว่า
ไปฝัน
ถ้าจับใส่นี่ได้ไหมอาจารย์
โอ้ถ้าจับใส่นี้ก็ ได้ครับสวยด้วยทีนี้
นะครับ
ครับ
สวยก็ใช่เลยเนาะ
7 7 1 0
อาจารย์
ด้วยนะครับ
อย่าลืมหยังก่อนจ้าบ่ได้ยินเลย
อ๋ออย่าลืมเจ็ดครับ อย่าลืมเจ็ดเขาตะโกนดัง ๆ ว่าอย่าลืมตัวนี้ด้วย อย่าลืมตัวนี้ด้วยทีนี้เจ็ดนะ อย่าลืมทีนี้ ผมก็ โอ้
กระโดดเลย
ครับ
ไหนอาจารย์ตะโกนแบบไหน
ตะโกนดังไหมคะอาจารย์
ตะโกนใหม่หน่อย
โอ้ดังครับ ดัง
เอาถ่ายรูปกดแป๊บนึงพี่น้อง
ครับผม
ตะโกนดังไหมอาจารย์
โอ้ดังครับ
ตะโกนยังไงคะ
ตะโกนว่าอย่าลืมตัวนี้นะ อย่าลืมตัวนี้ เอาตัวนี้ไปด้วยเจ็ด
แดดส่องแดดส่อง
อย่าลืมเจ็ด
อย่าลืมเจ็ด
เจ็ดอะไรเนาะอาจารย์
อย่าลืมเจ็ด
เขาว่าอย่าลืมเจ็ด
เจ็ดหยังค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันนั้นเรามาทำพิธีได้10
ครับ
อย่าลืม7
เฮ้ยไม่ใช่ครับมาทำพิธีได้10
ค่ะ
ทีนี้ไปฝันเขาว่าอย่าลืมตัวนี้นะ
อย่าลืมเจ็ด
อย่าลืม 7
ครับอย่าลืมเจ็ด
ก็107 701 710ก็ประมาณนี้
ใส่หลักร้อยกับหลักหน่วยไว้เลยนะครับอาจารย์
ว่าอย่าลืม7
อย่าลืมเอาใจไปเลยครับ
อย่าลืมเจ็ดมันบ่อาจารย์
ครับอย่าลืมเจ็ดครับเขาว่าแบบนั้นเขาว่าแบบนั้น
เจ็ด
แต่ก็แมวก็
โอ้ยเห็นบ่เนอบัดนี้
แล้วแต่ FC จะพิจารณานะครับ แมวกับไก่
กุฏิเฮียน
ไก่กับแมวเป็นหยังล่ะอาจารย์บ่ตีบ่
ผมไม่ตีครับ ไม่ตี
ตีให้แล้ว975
ครับ
อาจารย์
ไก่9จิก7
มาจีกหลังมือผมนี่นะครับนี่จีกหลังมือผมก็
แมวก็5
เอาเพิ่มเติมไหมอาจารย์
อาจารย์
975เพิ่มเติมให้ไหม
อย่าเพิ่งก็ได้รอ
อาจารย์
รอคืนนี้ด้วยรอสามตัวคืนนี้
ครับเดี๋ยวค่ำนี้ลุ้นที่กุฏิงั้น ครับเดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปนู้นแล้วก็ไปดูที่เป็นเจดีย์ของท่านพระอาจารย์นี้แล้วก็พระอาจารย์องค์ที่
อาจารย์หันตัวเลขมาทางนี้หน่อยโอเค
ที่มรณภาพอยู่ที่กุฏิเฮียนนะครับ
รอเด้อ
ไปดู
FC จักหน่อยเพิ่นก็มาทางเฮา
คืนนี้
เหลี่ยม
ได้แน่นอนนะครับผม
ค่อยๆเลื่อนครับ
ไม่แน่อาจจะตรงกันนะครับผม
จักหน่อยเพิ่นก็มาทางเฮา
ค่อยๆเลื่อน
หาสักก่อน
คืนนี้2 ทุ่มนะคะ อาจารย์สามารถจะทำพิธีนั่งสมาธิ
มาแล้วมาแล้ว
สามตัวเหมือนเดิม แต่วันนี้ที่นัดเที่ยงเพราะว่ามีเลขฝันด่วน
ครับมีเลขฝันด่วน
ก็เลย
FC ไปตรงกับของ FC ก็ไปหยิบสลากกินแบ่งไว้นะครับ เดี๋ยว <laughs> ไม่มีนะครับ
เจ็ดนี่เป็นเลขขยันเลขวิ่งได้เลย
ไม่แน่นะครับอาจารย์นะ10อาจจะเป็น70ก็ได้นะครับ
ก็ตัดอยู่ในนั้น
ครับ
ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อมีเจ็ด
เนาะพันยานเฮาบ่ว่า10พันยานเฮาบ่เอา70 ว่า
7 7 1 0
1 7นะคะ FC อย่าลืม7 7ต้องมานะคะ
ก็เลยมาย้ำ
ศูนย์นะคะ
เดี๋ยววันนั้นอาจารย์สามารถบอกว่าเอาไว้หลักร้อยเลย ตอนที่อยู่ในกุฏิหรือว่าหลุดปากบอกก็ไม่รู้นะตอนนั้นเอา710ไปเลย
เพิ่นเว้าอยู่บ่
ครับผม
ได้พูดอยู่ผมก็ได้พูดอยู่ แต่ก็ลืมเหมือนกันนะบางทีมันก็อันนี้เหมือนกันทีนี้
อาจารย์บอกว่าอย่าลืมเอาตัวใดก็ค่ะ
710
710 7มาแน่ใช่ไหมคะอาจารย์
นี่นะครับ
อาจารย์มาทางนี้นะจ้า
อย่าลืมนะคะ
แต่ก็เข้านะครับเข้ามาแล้ว3งวดนะครับ
710
งวดนี้งวดที่4นะครับ
วันนี้งวดที่สี่
ครับงวดที่4ให้ FC พิจารณาดูนะครับ
แต่ยังไงเอาความชัวร์ต้องรอคืนนี้2 ทุ่มใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ตัวสำคัญคือ2 ทุ่ม
2 ทุ่มตรงเนาะ
มันเหมือนอาจารย์เดี๋ยวยกมาให้เขาโฮมจังน้อยนะเอาพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อนะครับ มันเลี่ยมเอาแคปหน้าจอเลย
10กับ710นะครับ
เดี๋ยวค่อยรอคลิปต่อไปอีก คืนนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ แน่นอนครับค่ำนี้2 ทุ่มเป็นต้นไป
ครับ
ในวัดจริงนะครับกุฏิเฮี้ยนจริงไม่มีปลอม ผมชอบแบบนี้
ยังไงพิมพ์รอนะคะขอบคุณทุกท่าน
อาจารย์ฝันแม่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนก็ฝันได้กบจับ
อาจารย์หลังจากที่ไปทำพิธีขอคืนนั้นนะคะ
ครับ
กลับมาฝันว่ายังไงนะคะ
กลับมาฝันว่ามีคนตะโกนเสียงดังเลยทีนี้ ว่าอย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยทีนี้อย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยทีนี้อย่าลืมเจ็ดนะทีนี้ความฝัน <laughs> นี่นะครับ
ได้ยินแต่เสียง
ครับได้ยินแต่เสียงว่าเสียงเหมือนคน ว่าดูคนกลางๆคนนี่แหละจะแก่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อย่าลืมเจ็ดด้วย
ครับว่าอย่าลืมเจ็ดด้วยอย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยทีนี้ เอาเจ็ดหน้าทีนี้ครับ
แล้วอย่างนี้อาจารย์เลยทำยังไงเอาเจ็ดมาใส่1กับ0เลย
ครับก็เลยเอาแล้วแต่ผมก็ได้ลงไปโน้นแล้ว710ช่วงนั้นนะครับ
710ใช่ไหมคะ
ครับ710
เอา7มาใส่กับ1กับ0
แต่ผมว่า7กับ1นี่มันอาจจะเป็นตัวเดียวกัน <laughs> ดูแล้วพิจารณาดูแล้ว
1070หรือเปล่าหรือยังไงใช่ไหมคะ
แล้วแต่ FC นะครับ
มีคนคล้ายๆตะโกนบอก
แต่ผมชอบพิเศษนะครับ10ชอบตัวชอบ
อาจารย์ชอบ
ตัวชอบนะครับ
พิเศษ
พิเศษ
พิเศษตัวไหนคะอาจารย์
10ครับ ชอบพิเศษ
คือ10
ว่าอาจารย์มั่นใจ
ได้ต่องวดคือ10ใช่ไหม
ครับต่องวดเลย
แล้วที่ว่ามา7ตัวเดียวคือวันนี้
ไม่ใช่ครับวันที่ ไปขอเลขจากกุฏิเฮียนนั้น ได้10ทีนี้พอผมกลับไปบ้านไปนอนฝัน ฝันแบบในคืนนั้นเลย บอกว่าอย่าลืมมาตัวนี้ไปด้วยนะอย่าลืมมาตัวนี้ไปด้วยทีนี้ บอกว่าอย่าลืม7นะทีนี้โอ้ ผมก็ นี่นะครับเป็นความฝันของผมนะครับ
น้องว่าดังๆคือเพิ่นบอกห้องว่าอย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืม
ว่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะเอาตัวนี้ไปด้วยทีนี้เด็ดทีนี้เขาว่า
อาจารย์ร้องว่าภาษาอีสานด้วยอย่าลืมนะ
อ๋ออย่าลืมอย่าลืม
พูดอีสานครับ
พูดยังไงเนาะ
อย่าลืมเจ็ดเด้อ
อย่าลืมเด้อจังสิบ่
มันอายครับ
จะอายทำไม
ครับอายครับ
อาจารย์คนที่ไหนคะพูดไทย
ผมคนราชบุรีครับ
โอ้คนไทย
ครับคนไทยราชบุรี
เอากับมันบ้านเฮาก็สิว่าอย่าลืมเด้อเกตแม่นบ่ครับอาจารย์
แล้วที่คนมาร้องบอกในฝันนั่นน่ะคนเว้ากลางหรือเว้าอีสาน
แบบผมนี่ครับ
คนไทยเลยเหรอ
แบบผม
ไทย
ผีไทยตาม
คนรู้ว่าเป็นคนไทยมาเอาคนกระพองบอกเป็นภาษาไทย
ครับ
อีกรอบหนึ่งอาจารย์ว่ายังไงนะ
ดังอาจารย์
เขาว่าอย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยนะ อย่าลืม อย่าลืมเจ็ด
เจ็ดยังค่ะอาจารย์
ครับเจ็ด
เอาตัวไหนใส่ไหม
ถ้าใส่ก็เอาไป710ก็ได้ แล้วแต่ FC ครับ อันนี้ผม
แต่ตัวของอาจารย์ชอบคือตัวไหน
ครับ ตัวชอบ10ครับ
ชอบ10
ชอบ10ชอบแบบ
ศูนย์
ในใจเลย
ยังตัวเดียวตัวเดิม
อาจารย์
ครับผม
เห็นแต่ทั้งขางหูมาทางนี้หรือบ้านนี่ห้องว่าทางไหนครับ
เป็นห้องว่างไหน
อย่าลืม อย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยทีนี้
ครับ
เจ็ด
เจ็ดตัวเดียววะ
ครับเจ็ดตัวเดียว
เอาไปใส่ครับ
อย่าลืมเจ็ดนะทีนี้นี่แหละครับ
อาจารย์เอาไปใส่ครับตัวใดครับ
ชัดเจนแล้วนะครับ
เอาไปใส่ก็เอาไปใส่กับ10ก็ได้ครับ แล้วแต่
อย่าลืมเด้อที่
อย่าลืมครับ เขาว่าอย่าลืม อย่าลืมเจ็ดเขาว่า
อย่าลืมเจ็ดนะคะอย่าลืม
ครับเขาว่าอย่าลืม ก็ให้
อาจารย์ครับ
FC พิจารณาดูครับ
เผื่อสายบุญเขามาร่วมทำบุญมาด้วยครับ อาจารย์อาโชหน่อยครับจ่าภาพนิ่งเอาเบอร์โทรด้วยครับ
ครับผม
เพราะมันเดือดอาจารย์
มันเหลี่ยมต้องรอบ
ทางนี้ป่ะทางด้านข้าง
อาจารย์มันเขา
โอเคค่ะทางนี้แหละชัดนะ
ทางนี้ครับ
เรื่องนี้ละดี
มันไม่เลี่ยมนะ
ทางนี้
มันไปทางนั้นมันเลี่ยมนะ
คุณผู้ชม อันนี้คือต่องวดนะคะ10ที่ทำพิธีขอส่วน7นี้มาได้ยังไงก็เพราะว่า
ความ
หลังจากที่
เขาไปบอก
ทำพิธีขอคืนนั้นที่ได้10อะค่ะ
ครับ
กลับไปนอนที่บ้านแล้วก็ไปฝันเสียงคนฮ้องบอก
คนมาตะโกนบอก
อย่าลืมเด้อเจ็ดมาสั่น
ครับ
ก็ตามนี้ค่ะ ก็เลยเอา7
เอาบ่มัก
10ใส่
บ่มักอัน710อาจารย์พี่น้องมีตัวใดดีๆเด็ดๆก็เอาเจ็ดอาจารย์ไป
ครับ
คู่เอา
อ่าเอาเจ็ดไปคู่ก็ได้
เนาะ ค่ะเพราะว่า
ครับ แต่ส่วนมากความฝันมันเข้านะครับ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ้งนะครับ ความฝันของอาจารย์สามารถนะครับ อย่าลืมเอาเจ็ดใส่ไปด้วยนะครับ710นะครับเมื่อแรงพอกันไหมนะครับ ขอสุดสามตัวนะครับ ที่กุฏิเฮียนเวลา2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ